สวัสดีครับ พบกับ Channel ToyTrick นะครับ คลิปนี้นะครับมีกล่องนี้มาให้ดูนะครับ เป็นงาน Transformer นะครับ อันนี้ชื่อค่ายของเขานะครับ Generation Toy นะฮะ Gorilla นะครับ จี ที สิบ อันนี้คือรหัสของเขานะครับ ตัวนี้ อ่า จี ที สิบ ดับเบิลยู นะครับ ตัวปกติเนี่ยสีเดิมๆของเขาเนี่ยคือเป็น จี ที สิบ ปกติมันจะอีกสีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ ก็เลยรหัส จี ที สิบ นะครับ เดี๋ยวเปิดกล่องดูกันครับพอเอาซองข้างนอกออกนะครับ ซองนี้ออกนะครับ มันจะเป็นกล่องสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ มันก็จะดูดีเลยนะครับ ดูดีมีชาติตระกูลดูนี่นะครับ สวยเลยนะครับ กล่องดูดีมาก แพ็กเกจดีมากนะฮะ นี่เป็นแบบนี้นะครับ พอยกฝากล่องออกนะครับ นี่ยกแบบนี้นะครับ มันก็จะมีเป็นคู่มือนะครับ อันนี้เป็นทั้งคู่มือทั้งโปสเตอร์เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตัวแผ่นโปสเตอร์นะครับ พอกางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นคู่มือการแปลงร่าง แต่ตัวนี้แปลงร่างง่ายนะครับ แปลงร่างค่อนข้างง่าย ง่ายมากเลยนะครับ ก็จะเป็นรูปตัวนี้นะครับ เป็นกอริลลาสีขาวนะครับ นี่ จี ที สิบ ดับเบิลยู มันจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโปสเตอร์แบบนี้นะครับ นี่เขียน จี ที สิบ นะครับ นี่ตัวสีขาวเป็นรูปแบบเดียวกับตัวหน้ากล่องนะครับ ผมว่าแบบนี้โอเคนะครับ เป็นคู่มือด้วย เป็นโปสเตอร์ด้วย สมมติคู่มือไม่ได้ใช้ก็เอาเป็นโปสเตอร์ติดก็ยังดีนะครับ สวยดีนะฮะ แผ่นใหญ่มากลองเทียบกับมือดู นี่ พอเปิดแผ่นโฟมออกมานะครับ ก็จะมีเป็นตัวนอนอยู่ข้างในแบบนี้ นี่นะครับ ขาวจั๊วเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ให้ดูใกล้ๆ คลิปนี้นะครับ อาจจะถ่ายยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นสีขาวกับสีเงา มันจะวิ้งวิ้งหน่อย ผมก็พยายามจะปรับกล้องให้มันดูชัดๆนะนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นสีเงาที่เงามากๆนะครับ เงาวิ้งมากเนี่ย เงาเห็นกล้องเลยนะครับ คือมันเงามากนะครับ เป็นสี เป็นสีโคมนะครับ ผสมสีขาวนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่ในกล่องนะครับ ก็จะมีเป็นตัวงานนอนมาแบบนี้นะครับ เป็นนอนมาในร่างลิงนะครับ แล้วก็จะมีเป็นถุงแยกออกมาแบบนี้นะครับ มันจะเป็นในส่วนของที่ปิด คือมันสามารถเปลี่ยนตรงช่วงหน้าช่วงล่างได้นะครับ เป็นแบบปิดปากกับแบบเปิดปากนะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นอาวุธมานะครับ นี่ แต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้ออกสีขาวจั๊วหรอกนะ มันมันออกสีแบบเหมือน ขาวอมดำนิดๆนะครับ มันไม่ได้ขาวจั๊วแบบขาวปิ๊งเลยนะ มันคือขาวอมดำหน่อยๆนะครับ มันผมเรียกไม่ถูกอ่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ขาวจั๊วบอกไว้เลยขาวติดเหลืองนิดๆนะครับ ถ้าดูจริงๆอ่ะในกล้องมันอาจจะไม่เห็นนะครับ แล้วก็จะมีเป็นอาวุธมาให้แบบนี้นะครับนี่นะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันถ่ายยาก เพราะว่ามันเป็นสีขาวนะครับ แล้วมันโดนไฟมันก็จะมันก็จะแบบ detail มันจะหายหมด เดี๋ยวผมพยายามลดไฟลงหน่อยแล้วกันอ่ะนะครับ พอลดไฟก็จะเห็นเป็นสีแบบนี้นะครับนี่นะฮะ คือมันจะเป็นสีขาวโทนขาวหมดเลย แล้วก็จะมีเป็นสีออกเขียวๆเนี่ยนะครับ อย่างนี้นะครับนี่นะฮะ แล้วก็จะเป็นสีโคมนะครับ เป็นสีโคมแบบเหมือนเคลือบมาเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ มันจะแบบสะท้อนมาก มันจะวิ้งมากเลยเนี่ย เห็นไหม จะวิ่งมากเล่นไฟมากนะครับ นี่คืออาวุธของเขานะฮะ มันสามารถเป็นดาบที่เอามาถือได้สองมือนะครับ แล้วก็จะถอดออกมาเป็นประกอบเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาถอดให้ดูตอนรีวิวหุ่นนะฮะ นี่แบบนี้นะครับ มันจะถอดได้ประมาณอย่างเงี้ย ทำอาวุธได้ประมาณอย่างนี้นะฮะ เอาออกมาจากถาดนะครับ ทรงประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ดูตุ้ยนุ้ยน่ารักดีนะครับ เป็นสีขาวนะฮะก็ดูจุดขยับนะครับนี่นะครับ จุดขยับนี่เป็นแบบนี้นะครับ เสียงเฟืองแบบนี้ผมรู้สึกชอบมากเลย ไม่รู้เป็นไรชอบมากเลยไอ้เฟืองแบบนี้นะครับ เสียงมันดูมันป้องแป้งป้องแป้งดีนะครับ ชอบมากนะครับ งานพลาสติกดีมากนะครับ ถ้าใครเคยมีงานของ Generation Toy นะผมไม่รู้นะว่าตัวอื่นเนี่ยเป็นยังไงนะ แต่ว่าตัวงานลิงเนี่ยนะครับ เท่าที่จับเล่นดูเนี่ยงานพลาสติกดีมากนะครับ ผิวของพลาสติกเรียบนะครับ เรียบเนียนเลยนะครับ มันจะต่างกับพวกงานเว่ยเจียง หรือว่างานพวกเอ่อ บี เอ็ม บี นะครับ คืองานพลาสติกเนี่ยอย่างของตัวเนี้ยนะครับ ถ้าดูที่เนื้อพลาสติกพลาสติกจะเรียบมากนะครับ แล้วก็เนียนเลยนะครับ คือมันไม่มีรอยของพลาสติกอ่ะแต่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวก บี เอ็ม บี หรือว่าเว่ยเจียงเนี่ยบางทีส่องส่องกับแสงไฟดูนะฮะ ดูพวกเนื้อพลาสติกเนี่ยมันจะมีรอยยุบรอยอะไรพวกนี้มันจะมีมามาแบบบ้างประปราย แต่ว่าตัวนี้เนียนเลยนะครับ เป็นงานดีทั้งสองตัวนะครับ ทั้งตัวสีปกติสีดำนะครับ แล้วก็ตัวสีขาวก็งานดีเหมือนกันนะครับนี่นะครับ จุดขยับก็อย่างนี้นะครับ มือก็ขยับได้นะครับ นิ้วขยับได้ครบทุกนิ้วเลยนะครับนี่เป็นแบบนี้นะฮะเท้านะครับขยับได้นะครับ แบบนี้พับนี่นะครับ ขยับขึ้นลงได้อ้าขาได้อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเซตท่าเป็นแบบเซตท่ายืนดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับร่างที่เขาเซตมาในในกล่องนะครับ จะเป็นท่านี้นะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นเป็นท่ากอริลลานะครับ คือเขาเซตเป็นกอริลลามาแล้วแหละ แต่ว่ามันต้องดึงแขนลงอีกนะครับ เพราะว่าร่างกอริลลาแขนมันจะยาวลงมาอีกนะครับ วิธีเซตก็คือเปิดแขนขึ้นมานะครับ ยกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงตรงส่วนฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ ดึงออกไปนะครับ มันจะคลายตัวล็อกนะครับ แล้วก็ยืดแขนออกมานะครับ แล้วก็ล็อกเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ดึงตรงนี้ออกมานะครับ แขนจะยาวขึ้นนะฮะ แบบนี้ แล้วก็ล็อกเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงตรงนี้ลงมาปิดอย่างนี้นะครับ นะฮะ ขานี่ก็กดลงมาแบบนี้นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ กอริลลานะฮะ ถ้ายืนเทียบกับตัวร่างออปติมัสร่างปกตินะครับ ก็ความสูงก็จะอยู่ราวๆอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่แบบนี้ประมาณนี้นะครับ เทียบให้ดูนะครับสำหรับรายละเอียดร่างลิงนะครับ ก็มันก็เซตท่าได้อะไรอย่างนี้แหละนะครับ ก็มันเป็นร่างลิงอ่ะ มันสรีระมันเหมือนคล้ายๆร่างหุ่นอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่มากมายนะครับ ก็จะมีตรงส่วนหน้านะครับ ส่วนหน้าเนี่ยสามารถอ้าปากได้ ยิงฟันได้แบบนี้นะครับ เวลายืนก็อาจแบบบางทียืนยืนค้ำอย่างเงี้ยนะครับ ยืนค้ำเงี้ยให้มันเป็นท่าของกอริลลากอริลลาเวลา เวลามันยืนหรือว่ามันเดินมันจะใช้มือเดินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเซตประมาณนี้แหละนะครับก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาอะไรมากมายนะครับมันเป็นร่างร่างของลิงลิงมันคล้ายรูปร่างคล้ายคนอยู่แล้วคนก็เหมือนหุ่นยนต์นะฮะประมาณนี้แหละสำหรับวิธีการแปลงร่างนะครับจริงๆก็เหมือนตัวปกติเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเหมือนกันทุกอย่างต่างกันแค่สีแค่นั้นเองนะครับวิธีแปลงร่างก็คือเปิดตรงนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็เปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็หุบแขนเข้าไปนะครับพอหุบแขนเข้าไปเนี่ยฮะเซตให้มันตรงนะครับแล้วมันจะเข้าล็อกของมันนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ยึดเข้าไปปึ๊บ นี่นะครับ อันนี้คือจะแปลงร่างเป็นหุ่นนะฮะอันนี้นะครับได้แบบนี้ นะครับอีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันนะฮะ เปิดแขนตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็เก็บตรงความยาวของหุ่นเข้าไปนะครับตรงข้อแขนตรงนี้ นะครับเข้าไปแบบนี้ นะครับแล้วก็ปิดเข้าไป นะครับอันนี้คือในส่วนของแขนนะฮะส่วนของขาเนี่ยนะครับก็เปิดตรงนี้ออกมาก่อนนะครับมันจะได้ไม่เกะกะนะครับ แล้วก็เปิดตรงชิ้นนี้เข้ามานะครับเปิดตรงชิ้นนี้ออกมาอย่างนี้ นี่เอาต้องอย่างนี้สิเออนี่ ต้องพลิกด้านก่อนลืมนะฮะต้องพลิกด้านก่อนลืมนี่นะครับแล้วก็เปิดตรงนี้ นะครับเปิดตรงนี้ออกมาปึ๊บนี่ยืดลงมา แบบนี้นะครับแล้วก็เท้าตรงนี้เก็บเข้าไป นะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนต้องอย่างนี้ก่อนนะครับต้องยืดขาออกมาก่อน นะครับยืดขามาแบบนี้นะครับแล้วก็ เซตตรงช่องนี้กันนะครับกับช่องนี้ให้มันตรงกัน นะครับมันจะมีตัวล็อกอยู่ด้านข้างสังเกตดีๆ นะฮะ นี่นะครับมันเข้าปั๊บอย่างนี้เลยนะครับล็อกได้อย่างนี้พับเข้ามาแบบนี้ นะครับตรงขาตรงนี้นะครับดึงออกมา ตรงนี้นะครับดึงออกมา ติดอย่างนี้นะครับก็เสร็จไปข้างออกตรงนี้อีกนะครับตรงนี้ก็พลิกออกมานะครับพลิกเข้ามาแบบนี้ปุ๊บนะครับปลายเท้าปลายเล็บตรงนี้พับเข้าไป นี่แบบนี้นะครับอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน นะฮะ ก็ดึงเปิดตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็ดึงตรงนี้ขึ้นปุ๊บดึงออกมานะครับ ดึงแบบนี้นะครับแล้วก็ดูให้มันตรงกันนะครับช่องกับตรงเดือยให้มันตรงกันนะครับเพราะว่ามันจะล็อกกันอยู่ ช่องออกมาแบบนี้นะครับพับออกมานะครับแบบนี้ปุ๊บนะฮะพับตรงปลายเท้าเก็บเข้ามานะครับตรงนี้ปุ๊บนี่อย่างนี้นะครับตรงนี้ดึงออกมานะครับแปะเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บนะเสร็จแล้วเป็นขาข้างแล้วนะครับสองข้างแล้ว ประมาณนี้นะครับในส่วนขานะฮะ นี่นะครับขาแขนมาแล้วนะครับเหลือตรงช่วงหน้าอกนะครับนี่แบบนี้นะครับเปิดตรงนี้ออกมานะครับ เปิดนี้ออกมานะฮะแล้วก็พับเข้าไปตรงนี้ก็พับ พับเข้าไปข้างหลังแบบนี้นะครับนี่ ตรงนี้เลื่อนนะครับเลื่อนเข้ามาแบบนี้นะฮะ ใช่ไหมเนาะ <laughs> ครับข้างหลังดึงออกมาด้วยนะครับข้างหลังนี้ดึงออกมานะฮะ ดึงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่พับเก็บ ตรงนี้นะครับ พับเก็บเข้าไปนะฮะ ตรงนี้ต้องพับดีๆครับ จับดีๆ เพราะว่ามันมีเกยกันอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะหักนะครับ พับเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็พับเข้าไป นี่พับเข้าไปแบบนี้นะฮะ อุ๊ย อะไรหล่น เดี๋ยวนะ <laughs> ชิ้นนี้มันหลุดออกมานะครับ ชิ้นนี้ต้องระวังนะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นพลาสติก เหมือนจะแบบ ไม่เป็นไร ตรงนี้เดี๋ยวค่อยใส่นะครับ เกี่ยวกลัวหักเหมือนกันนะฮะ นี่พับเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ย นี่นะครับ เก็บเข้าไป พับเก็บเข้าไปข้างในแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็เกี่ยวหัวออกมาจริงๆมันจะมีตรงส่วนหน้าลิงด้วย เมื่อกี้ เมื่อกี้หลุดไปนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยใส่นะฮะ แล้วก็ข้างหลังนี้นะครับ พับเก็บเข้าไปอ๋อ ไม่ใช่ดิ ต้องพับอันนี้ก่อน ต้องพับตรงนี้ ลงมางี้ก่อน อืม นี่ แล้วก็ตรงนี้แปะเข้าไปอืม อย่างนี้แหละนะครับ ทีนี้ก็เหลือเอาหน้าลิงเนี่ยใส่เข้าไปแต่ว่าต้องใส่ดีๆนะ ผมไม่รู้ว่าทำไมอันนี้มันถึงหลุดง่ายนะครับ เดี๋ยวต้องใส่ดีๆแล้วเซตท่าดีๆ แต่ว่าอันนี้แหละคือเป็นเซตที่ถูกต้องแล้วนะครับ เซตร่างหุ่นแบบนี้นะครับ พอเซตท่าดีๆก็ได้หุ่นแบบนี้นะครับ ก็เป็นร่างหุ่นที่สวยนะฮะ ดูบึกบึนดีมากเลยนะครับ จุดขยับก็ได้ประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับ จุดขยับก็เหมือนร่างลิงนั่นแหละฮะ เนี่ยนะครับ จุดขยับขยับมือได้ขยับอะไรได้ แต่มือนี่นิ้วขยับไม่ได้ทุกนิ้วนะครับ จะมีนิ้วนิ้วนางกับนิ้วก้อยจะติดกันนะครับ แล้วก็เอ่อตรงนี้นะครับขยับขึ้นลงได้นะครับ ตรงหน้าเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตรงหน้าเนี่ยตรงปากเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ตรงขายกได้แบบนี้นะครับ เซตท่าได้แบบก็หวือหวาพอสมควรนะฮะ เพราะว่าไม่มีชิ้น part ใหญ่ๆมาบังการขยับนะครับ เท้าขยับได้แบบนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องสีตรงเท้าเนี่ยตรงโช้คเนี่ยนะฮะ ตัวสีดำปกติจะสวยกว่านะครับ มันจะเป็นตรงนี้จะเป็นสีเงินแยกนะครับ ในส่วนของตัวสีดำนะฮะ ตรงนี้มันเป็นสีทองพ่นมาทั้งแท่งเลยนะครับ รู้สึกว่าเหมือนทำสีไม่ค่อยละเอียดนะ ตัวนี้แล้วถ้าสังเกตดีๆจะเห็นจุดมีแบบตรงมุมอะไรพวกนี้นะฮะ มันเป็นรอยนะครับ มันแบบ เหมือนเป็นรอยบิ่นมากกว่านะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้งานมันสู้ตัวสีดำไม่ได้นะครับตัวสีดำปกตินะครับสีดำปกติจะสวยกว่านะครับเพราะว่าเอ่อผมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดตัวนี้ราคามันเป็นราคาขายที่แบบว่าราคามันถูกกว่าตัวสีดำนะตัวสีดำจะราคาแพงกว่าตอนลงขายครั้งแรกนะครับตัวนี้มีไฟที่ตาด้วยใช้เป็นถ่านเบอร์ ซี อาร์ เก้าสองเจ็ด นะครับนี่ก็เปิดไฟได้ที่ตานะครับแบบนี้ นะฮะ นี่นะครับเปิดไฟได้นะครับแต่ดูรวมๆแล้วดีนะครับดูรวมๆแล้วเท่นะครับเดี๋ยวลองเอาดาบมามาถือดูการเอาดาบมาถือนะครับจะเห็นตรงอุ้งมือนะครับอุ้งมือจะมีเป็นสีเป็นกลมๆอยู่เห็นไหมนะครับมันจะมีเป็นเป็นเดือยกลมๆอยู่ที่ดาบด้วยนะครับมันก็สามารถเอามาล็อกได้แบบนี้นะฮะ เพื่อที่จะได้เป็นตัวอุ้งรับน้ำหนักนะครับตรงตรงตรงไอจุดสีไอจุดจุดที่เป็นเดือยกลมๆเนี่ยนะครับเป็นตัวประคองไว้ไม่ให้ ดาบมันหล่นนะครับก็นี่ประคองไว้แบบนี้นะครับก็สามารถถือดาบได้นะครับแบบนี้นะฮะถือสองมือก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดู นี่นะครับถือดาบสองมือแบบนี้นะครับก็เท่ดีนะฮะหรือว่าถ้าจะไม่ถือดาบนะครับก็จะมีข้างหลังจะมีตรงเป็นตัวที่ติดสำหรับติดดาบสะพายหลังได้แบบนี้นะฮะนี่ นี่นะครับติดดาบแบบนี้นะครับ สะพายหลังแบบนี้นะฮะตรงส่วนดาบเนี่ยนะครับไอ้ตรงใบดาบเนี่ยสามารถถอดได้นะครับถอดได้แล้วก็ไปประกบกับอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ว่าเป็นดาบอ่าสองปลายนะครับผมเรียกสองปลายผมไม่รู้ว่าเรียกดาบอะไรนะที่มันใช้อย่างเงี้ยนะครับที่ประกบอย่างเงี้ยนะฮะ นี่เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ถือได้เหมือนกันก็มีเป็นเดือยยึดเป็นวงกลมเหมือนกันนี่นะฮะแบบนี้ก็ยึดได้ นี่ประมาณอย่างนี้นะครับก็สวยดีนะครับอาวุธ จัดได้หลากหลายดีนะครับสวยดีเข้าท่าเลยนะฮะนี่นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับความสูงอยู่ที่ประมาณนะครับยี่สิบประมาณยี่สิบสี่เซนได้นะครับโดยประมาณนะฮะยี่สิบสี่เซนนะครับตัวนี้นะครับอันนี้ก็ยืนเทียบกับตัวสีดำนะครับเป็นตัว จี ที สิบ ปกตินะครับมันก็เปิดไฟได้ทั้งคู่นะฮะอันนี้ก็เปิดไฟได้นะครับนี่นะครับก็ควรจะเก็บทั้งคู่นั่นแหละนะครับอันนี้ก็ยืนเทียบกับตัว Optimus นะครับ Black Apple นะครับส่วนสูงเทียบกันได้ประมาณนี้นะฮะลองเทียบกับตัว แอล เอส ศูนย์ สาม เอฟ นะครับ อันนี้ก็ยืนเทียบกับตัวเวอร์เจียงนะครับ เอ็ม ศูนย์ เก้า นะครับ อันนี้ลองยืนเทียบกับตัวงาน Optimus นะครับ ที ศูนย์ นะครับ อันนี้ลองยืนเทียบกับ Megatron นะครับที่แปลงร่างเป็นตัว T-Rex นะครับอ่ะนะครับช่วงท้ายนะครับผมสรุปให้นิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับงานเอ่อ Generation Toy นะครับรหัส GT10W นะครับเป็นตัวผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็น Optimus Primal หรือว่ามันเป็นตัว Ultra Magnus กันแน่นะครับแต่ตัวเนี้ยนะครับข้อต่อดีนะครับเป็นเฟืองที่แน่นนะครับใช้ได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยของผมเนี่ยจะแน่นกว่าตัวสีดำนะครับตัวสีดำเนี่ยมันอยู่มานานแล้วข้อต่อแบบขยับเล่นไปเยอะมันจะความแน่นน่ะถ้าเกิดจับตอนนี้คือตัวนี้แน่นกว่านะครับข้อต่อทุกทุกจุดเลยนะครับจะแน่นกว่าจะยืนยืนสะดวกกว่านะครับแล้วก็ตรงปากเนี่ยคือมันแน่นมากจนผมไม่กล้าแงะออกมาเปลี่ยนปากนะครับคือมันแน่นจนเอาไม่ออกนะ <laughs> ครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนตรงปากให้ดูนะครับไฟก็เปิดติดได้ปกติเลยนะครับใช้ถ่านที่ผมบอกไปแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของราคาเนี่ยนะครับตัวสีสีขาวเนี่ยราคามันจะถูกกว่าตัวสีดำนะถ้าเกิดราคาในท้องตลาดตอนนี้นะครับเพราะว่าตัวสีดำเนี่ยเปิดมาไอ้ตัวสีขาวเนี่ยนะครับเปิด P อยู่ประมาณอันนี้ผมบอกได้นะเพราะว่ามันเป็นราคา P นะครับสอง สองพันสามร้อยห้าสิบนะครับแต่ตัวสีดำเนี่ยราคาเหมือนราคามันไปไกลนะมือหนึ่งเนี่ยเพราะว่ามันค่อนข้างหายากแล้วแล้วก็ในส่วนของสีเนี่ยผมเข้าใจว่าที่ตัวนี้ราคามันถูกกว่าเนี่ยเพราะว่ามันโทนสีมันเป็นโทนสีที่มันไม่มีการแยกรายละเอียดสักเท่าไหร่มันเป็นขาวเป็นโคมเป็นโคไอ้เงาๆนี่คือสีโคมนะเป็นขาวเป็นโคมเป็นเขียว นะครับเป็นเงินแค่นั้นเองนะครับมันไม่ได้มีการแยกสีเยอะแยะมากมายนะครับราคาไอ้พวกที่ทำสีง่ายๆหรือว่าชิ้น part มันมีไม่เยอะแบบแยกสีไม่เยอะเนี่ยผมเข้าใจว่ามันน่าจะถูกกว่านะครับเพราะว่าเรื่องการประกอบการแยกชิ้นไอ้ <laughs> การแยกชิ้น part ต่างๆในการประกอบเนี่ยไอ้สีเนี่ยมันสะดวกกว่าอยู่แล้วอย่างตัวเนี้ยมันจะมีการแยกชิ้นสีเยอะแยะแต่ว่ามันก็สวยกว่านะครับราคามันก็เลยคือเรื่องสวยคงไม่เกี่ยวน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของชิ้น part ต่างๆที่มันมาเข้ากับตัวนี้มันมีการแยกการแยกชิ้นสีมานะครับในแต่ละส่วนดูก็น่าจะรู้นะครับไอ้ตัวนี้มันจะ detail มันจะครบจัดจ้านกว่าแต่ตัวนี้มันจะจมไปด้วยสีขาวนะครับมันจะค่อนข้างจมนะจริงๆตัวมันมี detail เหมือนตัวสีดำเลยนะครับถ้าเกิดเอา panel line ไปหยอดเนี่ย detail ก็จะขึ้นมาแต่ผมคงไม่หยอดนะครับก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มันมีจุดเหล็กนะครับเท้าเป็น die-cast แค่นั้นเองแล้วก็จุดตรงนี้ที่ผมบอกนะครับเป็นโช้คมาเนี่ยตัวนี้นะครับมันทำมันเป็นสีทองทั้งดุ้นเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวสีดำเนี่ยมันจะเป็นทองก็จะเป็นเป็นเหมือนแบบเป็นโช้คสีเงินนะครับในส่วนของค่ายนี้นะครับมันมันชื่อชั้นมันบอกอยู่แล้วนะครับคุณภาพดีนะครับระบบแปลงร่างการดีไซน์อะไรพวกนี้ตัวนี้แปลงร่างง่ายมากนะกอริลลานี่แปลงร่างง่ายมากนะครับไม่มีจุดที่มันจะต้องหวาดกลัวในเรื่องของแบบเฮ้ยเดี๋ยวหักเดี๋ยวอะไรจะมีตรงหัวที่มันหลุดมาตอนรีวิวตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือนการปัญหาเดียวกันนะครับตรงนี้นะครับมันจะหลุดง่ายนิดนึงนะครับต้องระวังแล้วมันก็เป็นชิ้นพลาสติกที่เกี่ยวเกี่ยวไว้ประมาณนึงนะถ้าเกิดเราไปแบบขยับบ่อยๆตรงนี้อาจจะอาจจะมีปัญหาได้นะครับถ้าเกิดไม่ได้แปลงร่างอะไรมันก็มันก็อยู่สวยอย่างนี้แหละนะครับแล้วก็ตัว ตัวงานนะครับ ถ้าให้เทียบงานงานเนี่ยตอนนี้ผมมีวางอยู่ ห้า ตัวจริงๆผมมี หก ตัวนะ ผมขายทิ้งไปตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นงานก๊อปนะครับ เป็นงานของดาบัน ตัวนี้เป็นทางฝั่งนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นของ Generation Toy หมดเลย ถ้าเทียบกันเนี่ยงานคุณภาพพลาสติกตัวนี้ด้อยสุดนะครับ ตัวนี้ด้อยสุดมันจะมีมีตำหนิที่เห็นชัดแบบไม่น่าให้อภัยนะครับเนี่ยนะครับนี่ นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาตอนนั้นราคาค่อนข้างแพงด้วยนะครับ สามพัน กว่า สามพันหกร้อย มั้งนะครับนี่แล้วก็ตัวนี้ดันทำ เค โอ ออกมา <laughs> ผมโคตรเซ็งเลยนะครับรู้งี้ซื้อ เค โอ ก็พอนะครับเนี่ยนะครับตัวนี้งานพลาสติกสู้ตัวงานกอริลล่าไม่ได้นะหรือว่าแม้แต่แม้แต่กระทั่งงานเมกาทอนเนี่ยตัวเมกาทอนตัวนู้นนะงานงานก็เหมือนจะดีกว่าตัวนี้นะครับงานพลาสติกแต่ว่าไม่ได้แย่มากนะหมายถึงงานความเนี้ยของพลาสติกเนี่ยถ้าเกิดเทียบกันนะลำดับก็งานกอริลล่าเนี่ยดีกว่าอันดับสองก็เมกาทอนนะครับอันดับสามก็ตัวนี้เลยนะครับก็ใครที่เป็นเก็บสาย Beast War นะครับตัวนี้นะครับก็ควรจะต้องมีแหละผมก็ยังจะต้องเก็บเลยนะครับรู้อยู่ว่าไอไอหุ่นโทนสีขาวเนี่ย detail มันจะจมก็ยังจะต้องซื้อนะครับคือเก็บมาแล้วอ่ะเก็บแล้วก็คือคือชอบแบบตัว Optimus ชอบแบบ character อะไรพวกนี้นะครับยังไงก็ควรจะต้องมีแหละนะครับก็จะมีให้ครบๆดีกว่าไปตามหาที่หลังนะครับก็เอามาให้ดูกันประมาณนี้นะครับเผื่อการตัดสินใจในการซื้อตัวนี้นะครับกับตัว จี ที สิบ นะครับ จี ที สิบ ดับเบิลยู นี่นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น Ultra Magnus หรือว่าเป็น Optimus Primal นะครับอย่าลืมนะใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะครับโอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ